DK เล่น sup น่าจะเคยมีอยู่แล้วนะ ทางฝั่งทีม OG ก็เคยเล่นครับผม DK sup DK ครับผมก็เก็บเงินยาวๆ blink แหละครับ อาจจะได้ช้าหน่อยเป็นตัว support ดีมคอยดึงจับล็อกไว้ผมลูนเฮดเปิดไปแล้วครับ พยายามจะหนีพ้นด้วยครับลูนเฮดแล้วหันกลับมาลากูน่าเบดเวฟย้ำลงต่อท็อปสันตายครับ โดนดักเยอะครับผมเปิดพวกคอกแล้วก็ถอยออกไปครับทางด้านของคอกเวิร์กและนี่ครับเคโซขึงยิงใส่ซูเมลซูเมลครับยืนไม่ไหวครับ จอเป็นดักกอนแลนด์ครับเพื่อเล่นกับระยะนะฮะ บุกมาจังหวะนี้ครับจับล็อกไปใส่เคซูครับไล่ฮะ ด้านนี้ก็จะดีมคอยก็ไม่ได้ผมแอคถึกเกินไปจะรับไหวครับ ลากูน่าเบฉีดไปใส่โนเทลโนเทลเรียบร้อยฮะ ไซโคนตัดเข้าไวไอบลัสมาหนึ่งทีครับอากิมิโดนเข้าเต็มดากอนเทลขึงไว้ก่อนฟิงเกิลเดฉีดไปใส่อารามิดและเซฟก็ตายครับ ซูเมลเข้ามาครับจะงูฉกปกแต่ ระยะมันไม่ได้จริงครับผมและท็อปสันโดนสไตอาเรครับ ซูเมลเดินก็ไปเดินไถเข้าออกเจอทั้งไอซ์วอเทคแล้วก็งูฉกนะฮะ วัดพลังกันอีกทีนะครับนอกนั้นก็แก๊งกันไปปราบปรายฮะ ฮุกมาต่อจังหวะนี้ครับผมเปิดพาวคล็อกอ้าวไปรวบโดนซะด้วยครับคิดฉีดเข้ามาอีกที ดาก็เทลเปิดไปหรือเปล่าอันติไอบลัสลงเต็มข้อครับผมแรกๆกันไหมลีน่าส่วนท็อปสันก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันฮะหรือเปล่าไอ้สโตนเกตเปิดไล่ๆไปงูฉกปกแข็งกันไว้ท็อปสันตายไปครับไล่ยิงฝั่งด้านเคซูเคซูเจอร่างปลอมของโนเทลก็บอดี้บล็อกไปต่อเรียบร้อยฮะ6-4ครับวันนี้เงินนำอยู่ 3K ครับทางด้านทีม OG บุกมาจังหวะนี้ครับดากอนเทลสวนไปย้ำต่อฮะ แรกๆกันครับผมเซเลรีก็ตายส่วนโนเทลจะรอดหรือเปล่าน้ำแข็งกัดตัวระเบิดไปเรียบร้อยอาราบิสครับผมก็โดนงูฉกบกยิงหลังเข้าไปครับใส่หนักครับทางด้านซูเมล ครับสโตนเกตไล่ไปก่อนเจอพิษใหญ่ผมเปิดเกาะครับมานาไล่สู้ทีทางด้านบูมก็ถอยครับ BKB ด้านหลังนี้แอคว่าไงครับผมงูฉกไปเรื่อยๆครับผมฝั่งตัวของเคซูก็พยายามจะถอยแล้วตอนนี้ครับปั๊มขึ้นมาเมจิกวานผมมานาหมดนั่นเองส่วนด้านซักซ่าพยายามจะจุกหนีโดนสับหรือเปล่าสไลด์ออกไปได้พิษเวนอมเด้งมาเลยเออสไปเปิดไว้พิษเวนอมครับยังไงดีครับระเบิดตัวแตกตายไปฮะ ด้านนี้ครับแชทเดินก็ใส่แล้วเซฟแล้วก็ซูเมล ไซเลนเปิดไปแล้วยิงย้ำต่อออกปาดเข้ามาอีกหนึ่งทีครับผมเรียบร้อยครับไม่รอดเซเลรีฮุกมาย้ำต่อครับโนเทลน็อกแบ็กปาดผ่านเข้าไปเปิด BKB ไปจะกลับผมสไตอาเรเปิดไว้เบิร์สเกอร์คอมาครับทางด้านตัวของเฟนิสลาคุณน่าเบชีย้ำต่อโนเทลก็ตายฮะ วิ่งไปครับไซเลนก่อนเออสไปครับ ฟิงเกิลเดนไปแล้วก็ดีมคอยจับล็อกต่อครับไม่มีคนย้ำดาเมจใส่เวนอมเวนอมมันจะพิษใหญ่นะแบบนี้ และนี่ครับผมปูมครับยิงคอไปใส่โนเทลโคฟีครับหลุดไปได้หรือเปล่าพิทเวนอมก็ไล่อยู่แล้วโนเทลตายเป็นที่เรียบร้อยฮะไอซ์บลาสแปะลงมาที่ซักซ่าซักซ่า stun ไปก่อนแต่ชิลิคันแปะลงไปด้านนี้ครับผมยังไงดีครับแยกล่างยิงครับซูเมลแยก ล่างยิงไปแล้วแล้วก็โยกหลบ stun โอ้โหมีดีเค stun ย้ำต่อลีน่าเหมือนจะกล้าๆกลัวที่จะเข้าผมว่ายังไงก็ใส่โคนเซตไว้ก่อนงูฉกปกผ่านเข้ามาอีกหนึ่งทีเปิดเซอร์คอไปปักครับผมมือเร็วกดทางด้านเปชิปหลบครับ ผิวไหวครับ ท็อปสันครับผม รีเฟกระดับก๊อต
Radiant's bottom tower is about to fall.
และ จะมีมิติกสเนคครับผมดึงมานาเพิ่มเติมไปอีก 35% ครับ พุ่งมาจังหวะนี้ครับเขย่ายารอไว้ก่อน
Radiant's bottom
อัดหนัก จัดเต็มเข้าไปแล้วก็เอซิสเปรย์วางลงไว้จับ power clock เลยครับ ขังคู่ครับผม ไอบลาสครับแปะลงไว้เขย่ายาสตันต่อหนึ่งทีครับ damage ไม่พอนะสิ ยิงก็คอไปครับโนเทลก็ถอยครับ ด้านนี้ก็ไซโคนเซตไว้ปักเข้ามาครับผมมี blink นะ ฝั่งนี้อีกชิ้นเดียวจะเป็นอากานิมแล้วด้วยฮะ ว่าไงดีมคอยใส่นั่นแอคก่อนครับคอกเวิร์กเปิด power clock ไปโดนเดือดจากไอซ์โซเทคแล้วก็ตายครับ ไอโซเทค increase magic damage ด้วยนะฮะ เปิดมาครับเบอร์เซอร์เกอร์คอดึงไว้หมุนควงผิวไปดับฝันนั่นเซฟโรเซฟโรสับแตกเรียบร้อยฮะ งูชกมาแล้วจากพี่ชาย สารนั้นผิดปกติครับผมโดนไอ้ปลาดไปครับ เขย่ายาหยุดแอคไว้ก่อนครับไม่ให้กระโดดไปคอผมเซฟไม่ได้ก็เซฟแต่เซฟนี่จะหนีไกลครับ มิติกสเน็กฉกเข้าไปแล้วยิงยับยับฮุกมาย้ำต่อครับ อัดหนักไปใส่ด้านลีน่าลีน่ายืนไม่ไหวครับตอนนี้ปักก็ดีมคอยจัดเต็มๆครับโนเทลโนเทลครับโดนตีควงผิวไปเบอร์เซอร์คอเพิ่มก่อไว้ไม่ไหวนะครับ double kill นั่นซูเมลครับไล่ต่อสตาร์เดอร์สไปครับ จังหวะนี้ครับ หักวอร์ดทิ้งไปครับสไลด์มาครับหักวอร์ดหรือไงครับวอร์ดแห่งความตายครับจับล็อกไว้อีกทีฮะ มีเซนที่อยู่เนี่ยนะครับแตกพ่ายไป บิงมาไซเลนเปิดไว้ครับ ยังไงครับผมฟิงเกอร์เดย์ครับอีออนดิสเด้งครับ อีออนดิสเด้งแล้วโดนฮุกย้ำต่อครับไม่ได้เดินครับตายครับแชทนิ่มๆเลยฮะ เมดูซ่าสวิปบิงเข้ามายิงครับเรียบร้อยฮะไลออนกลับมาในเลนนี้ฮะ เซนที่เช็ควอร์ด ก่อนไม่มีครับ
Radiant's courier is dead.
เบอร์เซอร์เกอร์คอดึงมาใส่เมดูครับสไลด์ช่วยเมดูหลบไอ้บลัสไปก่อนฮะแล้วตอนนี้ไงครับปั๊บให้เมดูเยอะสไลด์เมดูอีกรอบผมให้หนีจากด้านโคฟีครับติดสตาร์ทยาวๆอีกทีแต่สโตนเกตค้างไว้ครับผมเข้าไปจ้องเข้าไปแข็งแล้วก็ตายหรือเปล่าดาวก็ไหนก็สตันดึงกันไว้ก่อนเสียได้เดไปครับเมดูบอกว่าเมื่อไหร่จะได้ยิงส่วนท็อปสันก็ไปตัดด้านบนแล้วบูมตายต่ออีกหนึ่งทีสตันหยุดไว้ผมฟนฟาดเอาเซฟเบอร์เซอร์เกอร์คอดึงไว้ไปโดนเป้าหมายเดียวครับโนเทลแทงกันไปและเป็นเดอร์ซูเมลครับเก็บไปฮะ ตี tower ไปครับผมไหลฮะยาวๆ ฉีดพิษไปแยกล่างล้างพิษทิ้งแล้วสเมล พุ่งมาจังหวะนี้ครับผมแล้วเฮกเปิดครับปิงเกอร์เดนย้ำลงต่อเพราะว่าคลองจับล็อกไว้เรียบร้อยครับผม โนเทลนี่เปิดรัวๆจะจัดเลยฮะ บาแรกแตกไปแล้วผมเมกาครีมเรียบร้อยจับล็อกเพราะคลองไว้ยิงคริติคอลรัวๆครับสเมลไซเลนตันแนวหลังย้ำต่อมิติกสเน็กฉกกันไปไวกิ้งครับกล่าว GG ฮะ40 นาทีครับผมก็เป็นทางด้าน OG ปิดเกมไปได้ครับ มาแบบนิ่งๆฮะนิ่มๆแล้วก็เชือดฮะคมๆ พลังเงินตราผมจะช่วยนายเองครับ และแน่นอนว่าเป็นทางด้านของฝั่ง ทีม OG เป็นฝ่ายชนะไปครับ